กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ทั้งเมื่อยทั้งฮ้อน บัดได้ฮ้อนก็ฮ้อนโพดฮ้อนโพ ข้าวเช้าได้กินข้าวเช้าเที่ยงตรงพอดีพี่น้องเอ้ยยากแต่น้ำงัว ตั้งแต่เช้า ยังบ่ทันแล้วแล้วได้กินข้าวแล้วก็สิได้ไปหอบหญ้าให้งัวอีก ผูกไว้เริ่มไว้ก็ตามต้องได้ไปหาหญ้าให้น้ำท่วมมันบ่กินหญ้าเนี่ยให้นาเราก็ต้องไปหาเกี่ยวให้มันพี่น้องจ๋าเกี่ยวแล้วก็ต้องหอบไปให้มันกินได้เอาออกจากคอกเอาออกบ่ให้คอกเปื้อนซื่อๆพี่น้อง มามากินข้าวนำกันพี่น้องจ๋ากับข้าวมื้อนี้ก็มีอัน ปลาส้มห่อใบตองเนาะจ้า แล้วก็บักข้อดองน้ำเกลือเนาะ เท่านี้แหละพี่น้องกินง่ายอยู่ง่ายตัว อืม มันฮ้อนหาอ้าวแหงบัด ฮ้อนอันนี้บ่เป็นตาฝนตกหาตกซุมื้อ ผักหอมอยู่ในตู้เย็นหลายมื้อยามมันเน่า แล้วมากิน ปักข้อ ฮ้อนๆเดี๋ยวนี้สดแกงหน่อไม้ก็สิแซ่บพี่น้องค่อยละคิดยาก อ่าบ่มีเวลาไปหานี่แล้ว ข้าวไปติดมือ เปิดพัดลมใส่ได้ยินเสียงพัดลมบ่พี่น้อง ข้าวค่อยเราสิแห้งย้อน ข้าวติดมือกันแฮะ เสียงรถกับสีดังเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปในคลิปก็ได้เฮือนมันติดทางพี่น้องจ๋า มันเป็นถนนสี่เลนทั้งหน้าเฮือนนี่ เสียงรถกับสีดังเนี่ย ปลาต้มกับข้าวพอดีกินได้พี่น้อง สิบบาท ห่อง่ายอยู่ พอซื้อกิน ไปหาเองเฮ็ดเองเพื่อสิได้กิน ซื้อกินสิบบาทแล้วแล้วรถ เหนียวนุ่มๆอยู่ปลาดูบ่ แม่นปลาดูบ่บุ พี่น้องสิว่าคลิปใดคลิปใดก็กินแต่ข้าวคือเบื่อมึงไปซะอยู่แต่เฮือนอยู่แต่เฮือนอีหลีพี่น้องบ่ได้ไปไส คำผัวบ่หยุดงานแล้วบ่ได้ไปไสเจ้าของขับมอไซค์บ่เป็นพี่น้องอืม ขับมอไซค์บ่เป็นแล้วไปไสบ่ได้เด้ แดดแดดฮ้อนพิลึกพิลอกแดดฮ้อนไปว่าแดดเดือนสามเดือนสี่พี่น้องเอ้ย อืม แดดอันนี้ยามมื้อแลงมาแบบฝนตกบัดนี้ฮะ เมื่อวานนี่คือการกลางเว้นนี่แดดว่าซั่น บัดยามมื้อแลงมาแบบฝนตก บ่แห้งจักเทื่อดอกเฮือนข้อยฮะ สิเป็นเดือนแล้ว ว่าพื้นเนาะพี่น้องเนาะว่า อยู่บ้านเฮานี่ทุกข์ยากเวียกก็จริงเด้ แต่สบายใจเนาะ ผู้ใดเว้านำข้อย มื้อใด มื้ออื่นบ่ เออเออ อยู่กรุงเทพหั่น อยู่กรุงเทพเฮาสบายอยู่ ถ้าเวลาบ่มีสิกินน่ะทุกข์ๆเลยพี่น้องคือพ่อเจ้าของสมัยไปอยู่กรุงเทพนะ กินดีอยู่ดีอยู่ห้องเช่าดีๆบัดเงินบ่มีมาสิตาย เฮ็ดงานกรุงเทพนะอืม เฮาสิมากินอดกินยากก็บ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเสือกสิประหยัดแนวใดมันหยังก็มีแต่แนวแพงมันหยังก็มีแต่แนวซื้อแม่นบ่ เฮาอยู่บ้านนอกเฮาอยู่ เฮาเมื่อยเฮาทุกข์เวียกอยู่เฮาสบายใจพี่น้องอืม เมื่อกี้เขาเจ้าเอิ้นบอกมื้ออื่นไปเก็บบักพริกเด้อว่าซั่น มาอยู่บ้านผู้ใดก็ว่าข้อยขี้ร้ายขี้ร้ายพี่น้อง ไปหาแม่อยู่เออ <laughs> ไปหาแม่อยู่ชลบุรี ไอ้น้องทางแม่ข้อยว่าทำไมมึงขี้เหร่จังว่าซั่นเมื่อวันแม่มากินทำไมมึงขี้เหร่จังขี้เหร่ขี้เหร่เขาว่า ทั้งดำทั้งขี้ร้ายครีมก็บ่ได้ทา แป้งก็ยังบ่ได้ทานะพี่น้องนี่มาทาออกคลิปซื่อๆปกติแล้วบ่ทา มาอยู่กรุงเทพเด้ ทั้งแป้งทั้งครีมโป๊ะใส่ว่าซั่นย้านแต่บ่งาม มันมาอยู่บ้านแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัวละ มันได้เฮ็ดเวียกตากแดดตากในเด้ซะพี่น้อง เมื่อกี้ที่ข่อยหัวน่ะบ่ได้หัวหยังเด้พี่น้องเอ้ย ข่อยกำลังสิว่าแล้วตดออกพร้อม จักพี่น้องสิได้ยินบ่พูดหยังว่าข้อย <laughs> ข่อยอดหัวบ่ได้ อิ่มพี่น้อง เหลือไว้กินยามมื้อแลง สามโมงสี่โมงก็สิยากอีกอ่ะ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วฝากกดติดตามด้วยเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า